สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าวทางฝ่ายทหารเมียนมานะครับ มีการส่งเครื่องบินรบถล่มทหารกะเหรี่ยงตลอดทั้งคืนนะครับ ป้องกันฐานไม่ให้ถูกยึดเพิ่มอีก ทางฝ่ายทหารไทยก็ตรึงชายแดนเข้มข้นนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ทางกองทัพอากาศเมียนมานะครับ มีการส่งเครื่องบินถล่มทหารกะเหรี่ยง KNLA ตลอดทั้งคืนนะครับ เมื่อในวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ กองทัพอากาศเมียนมาใช้เครื่องบินรบโจมตีทิ้งระเบิดในสังกัด เพื่อสกัดกั้นทหารกะเหรี่ยงอิสระภายใต้สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ซึ่งร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF และทหารกะเหรี่ยง KNDO นะครับ เพื่อป้องกันฐานที่ตั้งของกองพันทหารราบที่ 24 บ้านตานแหล่ อำเภอแลงปอย จังหวัดผาอ่าง ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านแม่ต้าน หมู่ที่ 1 ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ แม้เป็นจุดที่ห่างจากชายแดนไทยเมียนมา 7 กิโลนะครับ แต่ก็เสียงระเบิดจากการทิ้งระเบิดดังก้องมาถึงฝั่งไทยนะครับ ซึ่งทางฝ่ายทหารเมียนมามีการปฏิบัติการทางอากาศอย่างหนักตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ในขณะที่ฝ่ายทหารกะเหรี่ยงได้ปิดล้อมฐานทหารเมียนมาไว้นะครับ เพื่อพยายามยึดฐานเมียนมาให้ได้เร็วที่สุด โดยฝ่ายทหารกะเหรี่ยงนะครับ สามารถเคลื่อนกำลังพลจากกองพลน้อยที่ 7 เข้าปิดล้อมฐานทหารเมียนมาทั้งด้านเหนือและด้านใต้สำเร็จนะครับ ทางพลเอกองอาจ สัมพันธ์ ซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 นะครับ ได้ตรวจแนวตั้งรับของทหารตามที่ยุทธการของหน่วยเฉพาะกิจราชมานูอำเภอแม่สอด ได้วางไว้เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยนะครับ โดยมีการเตรียมยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ เพื่อใช้ปฏิบัติการการป้องกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับ ทางทหารกะเหรี่ยง KNLA กับทหารพม่านะครับ เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ หลายวันที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยงนะครับ สามารถปิดล้อมฐานทหารพม่าได้สำเร็จนะครับ แต่ก็ในพื้นที่เหล่านี้ยังไม่สามารถยึดได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ